เหมือนทุกวันนี้เห็นไหมโอ้เห็นแล้วก็มัวแต่ว่ากันทุ่มเถียงกันไม่ได้ทำงานหรอกเนี่ยน้ำท่วมเพชรบูรณ์เนี่ยเนาะน้ำมาเติมขึ้นยังไม่ลดเลยนะปกติลดแล้วนะนี่เขารายงานมาพวกกู้ภัยหลวงตาต้องอพยพนักเรียนคนแก่นะน้ำแม่น้ำป่าสักเนี่ยเพิ่มมาเลยไม่ลดเลยเติมเข้าไปเรื่อยประสบอุทกภัยต้องมีไปช่วยกันบ้างเนอะอย่ามัวแต่ด่ากันเถียงกันเนาะ <clears throat> อย่าเป็นคนดีแต่ปากมีน้ำใจมั่งพี่น้องเราชาวเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักความเสียหายบ้านเรือนสวนในนาแล้วก็ลำบากตอนนี้ก็มีกู้ภัยหลวงตาขึ้นไป3ชุดเพราะไม่มีเรือไงเอาเรือเข้าไป3ลำจะมารอรบงบประมาณได้ยังไม่เห็นเลยนะจะมารอเบิกงบยังไงรัฐบาลก็ยังตั้งไม่ได้ตั้งรัฐบาลได้ก็จะมาทำงานได้ก็ไม่รู้กี่วันพวกน้ำท่วมก็ <laughs> ลอยคออยู่นั่นนะรีบๆเป็นถ้าใครจะเป็นนายกก็รัฐมนตรีก็เนาะได้มาทำงานกันมั่งให้เป็นตลอดจนตายก็ได้เนาะไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกแล้วก็มาทำงานช่วยประเทศชาติเนาะไม่ว่าหรอกใครอยากร่วมวันนี้ทำข้าวกล่องเอาน้ำท่ากินทุกวันนะเนาะวันละ3มื้อทั้งค่าน้ำมันเรือทั้งค่าข้าวกล่องวันละ 40,000 มูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์ไม่ได้เรียอะไรเข้าบัญชีมูลนิธิแม้แต่บาทหนึ่งนะมูลนิธิหลวงตาตั้งมาแค่เอามาเป็นกู้ภัยนะเพื่อบรรเทาสาธารณภัยรถก็ซื้อเองพนักงานจิตอาสากู้ภัยก็ไม่มีเงินเดือนแต่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเห็นไหมจิตอาสาจริงๆส่วนหลวงตาก็ได้แต่ส่งเสริมเรื่อง support เรื่องค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันเรือค่ากินอยู่นะค่าแรงเขาไม่มีนะทุกคนทำด้วยจิตอาสาเห็นไหมไม่ได้หลับได้นอนกันเอาไปถ่วงน้ำดีพวกพูดเก่งๆเนี่ยเนาะไม่ทำอะไรเนี่ยเนาะมือไม่พายยังเอาตีนลาน้ำที่โบราณเขาบอกพูดแล้วก็ขึ้นเลยนะ